ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน วันนี้พี่ใบนะคะทำ ผัดปลาหมึกขี้เมาอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะปลาหมึกและก็กุ้งนะคะเพื่อนนี่เนาะ ผัดขี้เมานะคะมาม่าผัดขี้เมาใส่ปลาหมึกหนวดปลาหมึกนะคะเพื่อน เพราะว่าตัวปลาหมึกเราเอาไปย่างเนาะเพื่อนทีนี้เราเก็บหนวดไว้นะคะเพื่อนนี่เนาะ เก็บหนวดปลาหมึกแล้วก็ตัวที่มันเป็นตัวเล็กๆเราเก็บไว้นั่นเพื่อนเอาไว้ผัดนะเพื่อนนี้เนาะ นี่เนาะแล้วก็ใส่กุ้งด้วยนะคะเพื่อนกุ้งน้ำนี่กุ้งกุ้งกุ้ง มาเด้อนะคะมากินกันนะคะ นี่นะคะเพื่อน ผัด ทะเลขี้เมานะคะผัดทะเลขี้เมานี่เพื่อนเนาะกุ้งทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนะคะเพื่อน ผัดใส่เส้นมาม่านะคะแซ่บแซ่บพี่น้องชิมแล้วนะคะเพื่อน ผัดช่วงเย็นเล่นเพื่อนนี่หกโมงแรงนี่เพื่อน ขนาดหกโมงแรงนะเพื่อน แมงวันกับหลายคือเก้าเพื่อนเราผัดเป็นผัดซีฟู้ดนะเพื่อนนี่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  นี่เป็นกุ้งนี่นี่ อืมอร่อย เราชอบกิน มากนะคะ นี่เพื่อนเมื่อกี้ให้ดูอาหารแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ผัดทะเลขี้เมา อืม อืม รวมมิตรทะเลขี้เมาเพื่อนเห็นเนาะ เมื่อคริสต์มาสเพื่อน ซื้อปลาหมึกมาแล้วเราเอาแต่ตัวมันย่างเพื่อนเราเก็บหนวดไว้นั่นเพื่อน เก็บหนวดมันไว้เอาไว้ผัดกะเพราเนาะ เด้อพี่น้องใครไม่มีอะไรกินเพื่อนนี่เป็นเมนูง่ายๆนะ เมนูง่ายๆในต่างแดนพี่น้องผัดขี้เมาทะเลนะผัดขี้เมาทะเลใส่กุ้งใส่หมึกใส่มาม่าแซ่บต้องใส่พริกเยอะๆนะ ใส่ไข่สองใบเลยเพื่อนใส่ไข่สองใบน้องเพื่อน มาเด้อนี่เนาะใครไม่มีอะไรกินมาเด้อคุณหยด อืม Yummy spicy noodles. This is a stir fry noodle. Seafood is mixed seafood and prawn and squid. Uh, stir fry with noodle spicy chili. อืม อร่อย โอ้ยหนวด อืม อืม แซ่บ ทำกินเองพี่น้องเฮ็ดกินเองทำกินเอง เอารสชาติไหนก็ได้เพื่อนนี่ มาม่าสองห่อได้เนี่ยเพื่อนมาม่าสองห่อได้ มาม่าสองห่อไข่สองใบ อืม กินบ่คือชาวบ้านเขาหรอกกินที่เป็น double นั่นเพื่อนกินที่หลายๆนะเพื่อนเพื่อนอืมดูหุ่นสก่อนนะคะ อืม อร่อย นี่นอนเพื่อนขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ เดี๋ยวพี่บายจะกินต่อนะคะ เพื่อนขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวเรา